ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Investment Minute นะครับวันนี้นะครับเราจะไปตรวจสอบและเจาะลึกกันเกี่ยวกับธุรกิจ apartment นะครับไปดูกันนะครับธุรกิจนี้มี Key Success Factor หรือว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จอะไรบ้างกับคุณธีรธรประพันธ์พงศ์ครับผู้อำนวยการหัวหน้าแผนกให้เช่าที่พักอาศัย ซี บี อาร์ อี ประเทศไทยครับคุณธีรธรครับความแตกต่างระหว่าง apartment ธรรมดากับ serviced apartment นี่มีอะไรบ้างครับ
คือการเช่า apartment ที่เรานิยามเนี่ยนะครับเป็นการให้เช่าแบบระยะยาวนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นครอบครัวแล้วก็เป็นผู้เช่าที่มาอยู่ลักษณะเป็นปีนะฮะแล้วก็การเช่าเนี่ยจะไม่มีการไปบริการทำความสะอาดหรือว่าไม่ไม่ไม่เหมือน
ครับ
service apartment ที่ว่า serviced apartment เนี่ยมีการเข้าไปทำความสะอาดในห้องอ่าซึ่งจะคล้ายๆกับโรงแรมเพราะฉะนั้น apartment เนี่ยส่วนใหญ่หนึ่งจะเป็นลักษณะ unit ค่อนข้างใหญ่เหมือนกับจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้องนอนก็แล้วแต่นะฮะแต่ serviced apartment ส่วนใหญ่จะเป็นห้องเล็กแล้วก็คล้ายๆโรงแรมนะครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นกลุ่มกลุ่มกลุ่มลูกค้าที่มาเช่านี่จะเป็นพวกกลุ่มไหนฮะ
กลุ่มผู้เช่าที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติที่มาพำนักในการมาอยู่เมืองไทยเนี่ยเป็นระยะเวลานานอาจจะมี การเข้ามาทำงานลักษณะสองปีหรือสามปีขึ้นไปนะฮะแล้วแต่ว่าการว่าจ้างส่วนใหญ่ก็จะมากันเป็นครอบครัวหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าต้องการห้องเผื่อไว้สำหรับ visitor เพื่อจะต้องให้มีเพื่อนมาเยี่ยมลักษณะพวกนี้จะเป็นอยู่เป็นระยะยาวนะฮะ
ครับผมเพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าต่างชาติพวกนี้ครับผมเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรบ้างครับ
คือเอ่อวิธีการที่คนเหล่านี้เวลาเลือกที่อยู่อาศัยนะฮะมีปัจจัยสำคัญอยู่สองสามเรื่องก็คือหนึ่งคือถ้าไม่มีครอบครัวเนี่ยก็จะเลือกที่จะอยู่ใกล้กับที่ทำงานนะฮะเพราะฉะนั้นทำเลก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญสองก็คือถ้ามีลูกเนี่ยก็อาจจะต้องเลือกว่าลูกเรียนที่ไหนแล้วก็จะเลือกที่อยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติเพราะฉะนั้น โดยหลักแล้วเนี่ยจะจะสังเกตว่า apartment ที่สำหรับชาวต่างชาติเนี่ยมักจะอยู่ในใจกลางเมืองที่ใกล้ที่ทำงาน หรือ มันจะมี apartment ที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติเพื่อรองรับให้ลูกที่อยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติได้นะครับ
ครับนอกจากเรื่องทำเลเลยครับมีปัจจัยอื่นไหมครับที่เขาต้องคำนึงถึงนะฮะ
คือเคล็ดลับที่ว่าจะให้ตึกของเราเนี่ยดูดูดีหรือสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่นะฮะผมคิดว่า
ครับ ครับ
แนะนำว่าให้มีอยู่ประมาณห้าหัวข้อหลักๆก็คือการเลือกทำเลที่ตั้งดังที่บอกไปแล้วนะฮะ
ครับ
การออกแบบของ การออกแบบของ unit ที่ผสมกันโดยที่ว่าเราดูจาก supply ในท้องตลาดว่าไม่มีเยอะเกินไปเช่น one bedroom เนี่ยมีทั้งคอนโดมีทั้ง service apartment
ครับ
ซึ่งตัวนี้มันจะมาแข่งกับตัวโครงการของเราเพราะฉะนั้นก็ควรจะออกแบบให้เหมาะสมนะฮะแล้วก็ออกแบบให้ห้องเนี่ยมีขนาดกระทัดรัดเพื่อที่จะได้ราคาเช่าต่อตารางเมตรสูงนะครับปัจจุบันนี้ตารางราคาต่อตารางเมตรในค่าเช่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยอยู่ที่หกร้อยบาทก็ถือว่าสูงนะครับทีนี้ต่อไปก็เป็นเรื่องของการทำการตลาดแล้วก็ราคาเช่าเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นภาพรวมของทั้งโครงการว่าอ่า
ครับ ครับ
project image ดีไหม แล้วก็โครงการนั้นดูดีหรือเปล่านะฮะวิธีการนำเสนอของการปล่อยเช่า
ครับ
และสุดท้ายก็คือบริหารการจัดการนะฮะว่า management เนี่ยดีหรือเปล่าครับ หลังจากที่ผู้เช่าเนี่ยเข้าไปอยู่แล้วครับ
ครับผมนี่คือในส่วนของผู้ประกอบการที่ให้คำแนะนำไว้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องของความเสี่ยงเลยครับควรจะต้องมีการบริหารความเสี่ยงอย่างไรบ้างครับในเวลานี้ครับ
คือบริหารความเสี่ยงลักษณะที่ว่าถ้าผู้เช่าเข้าไปอยู่เนี่ยโดยหลักแล้วผู้ประกอบการส่วนใหญ่มักจะนิยมให้มีการเข้าอยู่เนี่ยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด ซึ่งการอยู่การทำ apartment เนี่ยโดยหลักแล้ว คือความเสี่ยงหรือว่าโอกาสที่ผู้เช่าย้ายออกจากที่หมดสัญญาหนึ่งรอบเนี่ยก็จะมีช่วงของ vacancy period เพราะฉะนั้น
ครับ
เราจะจัดการยังไงให้ผู้เช่าอยู่กับเราต่อในปีที่สองหรือปีถัดไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่การบริหารจัดการอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเรา manage ให้ผู้เช่าอยู่กับเราต่อนี่คือประโยชน์ที่เราจะได้จากการอยู่ระยะยาว เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีการส่ง questionnaire เพื่อสอบถามความต้องการของผู้เช่าหรือว่าขาดตกบกพร่องอะไร เหล่านี้เป็นเทคนิคที่เราควรทำครับ
ครับผมช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมนี่คือกุญแจสำคัญในความสำเร็จกับธุรกิจ
ขอบคุณครับ
apartment ที่ให้ไว้นะครับสิ่งสำคัญนะครับคือเรื่องทำเลที่ตั้งนะครับการออกแบบยูนิตนะครับรวมไปถึงการทำตลาดและรวมไปถึงการบริหารจัดการด้วยนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการประกอบการธุรกิจนี้นะครับนี่คือกุญแจแห่งความสำเร็จครับนี่คือทั้งหมดของช่วง Investment Minute ครับ